มาขอเลขปู
โอ้โอ้
เลขรางวัลที่หนึ่งสามตัวปู
โอ้ โอ้
ตัวใดบอกนี่ปูเอ้ยโปรดภายนี่
เอ๊ะหาตัว
เลขล่างเด้ปูสองตัวเด้
สี่
ตัวใดก็
ต้นไผ่ใหญ่เนาะครับทางโค้งนนแดงหรือว่าเขาว่าทางโค้งหลายศพล่ะครับในทางโค้งหลายศพ ที่มี คนเคยกล่าวขานมาหรือว่ามีคน ที่มาขี่รถแหกโค้งหรือเสียชีวิตอยู่นี่ก็หลายสิบศพ เพราะว่าประมาณปีผ่านมาเนี่ยผมเคยมาพาลูกศิษย์ลูกหามาเอา ก็อยู่ตรงนี้แหละครับแต่เคยมาเอาเคยถือไปสองงวด ไปถึงป้าเอางวดที่สามนี่ก็เลยถือว่าบ่ถือก็เลยยกเลิกไว้ไปนี่ก็เป็นปีสองปีมาแล้ว ก็มื้อนี้คิดว่าเอา ปันเจียวก็คิดว่าอยากให้มาเอาเขาก็อยากให้มา เห็นมาไหวอยากมาเลี้ยงมาเกียร์อยากอาจที่อยาก ให้โชคให้ลาภน้ำที่ก็เลยอยากคอยว่าเอามื้อนี้ก็ชวนพี่ชวนน้องมา ลูกศิษย์ลูกหามาอยากให้มาอยากให้มาเอาก็สิได้มาเอาตรงนี้แหละครับเนาะสิได้มาเอากันว่าสิมาเอาเรียกเขาเบอร์ พอได้ อาจจะได้มา พอได้เป็นกินเป็นท่านลูกศิษย์ลูกหาก็มาหลาย หลายรถสามสี่คัน ก็ซอยกันก็พอดีทาง FC เพิ่นก็มาขอทายขอทำ รายการนำก็บ่ว่ากันแล้วแต่เพิ่นคนสมัครใจของเพิ่นเนาะเฮาก็ต่างคนต่างบ่ได้จ้างกันมา ไปที่น้ำใจมาหากันนะ ก็ดีแล้วครับแต่ว่าทางเส้นนี้ครับ บ่เงียบปานใดเด้อครับเด้อบ่เงียบปานใดก็รถก็เลียนตลอดเวลาก็เดี๋ยวก็รอเวลาสักพักนึงเนาะครับฮอดเวลาเดี๋ยวก็แต่งหยังเรียบร้อยคันน้องมูหนุ่มไม่เรียบร้อยก็สิได้พาเขาไปเอาก็สิใช้เวลาอีกจักหน่อยพุ่นล่ะเนาะครับเนาะอีกจักหน่อยก่อน
ครับ
บ่กันฮอดเวลาเนาะเอาเท่านี้ก่อนเนาะ
พบ ครับพบผู้มองนี่อาจารย์ว่าเป็นจังไดครับพบผู้มอง
เอาพุ่มมองนี่ที่ตามมาลือมาหรือว่าตามผมเป็นคนอยู่เขตนี่ผมนี่เบิ่งเขาเอิ้นพุ่มที่ว่ามีหลายสิบศพนะครับที่เป็นพุ่มเจ็ดขวงแล้วคนแถวนี้ที่เกรงกลัวขนาดเด้เด็กน้อยเที่ยวไปเที่ยวมาผีก็ที่เคยออกมาเห็นเป็นตัวเป็นตนรุ่นหลอกหลอกตลอดนะครับเห็นตลอดฟังสองสามมือก็ได้ยินว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์เขาอยู่ ของเมียสารวัตรเนี่ยเป็นเว่าให้ฟัง เว่าให้ฟังว่า
นะครับผมตะขอเรียกเงินเรียกทองเกาะเงินเกาะทองไว้นะครับผมไว้ในเฮี้ยนไว้ในซ่านติดกระเป๋านะครับเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองตะขอเงินตะขอทองนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์หรือติดต่อได้แล้วเราจะปักหมุดให้นะครับเบอร์โทรจะปักหมุดให้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมตะขอช้างนะครับผมเด่นทางด้าน เมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับท่านใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะมีโชคนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตะขอเงินตะขอทองนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเกาะเรียกทรัพย์นะครับผมนี่ครับผู้ใดบ่ถือเลขบ่ถือเบอร์นะครับผมอยากถือเลขอยากถือเบอร์นะครับ ทักไลน์เข้ามาได้เลยครับนะครับใต้หมุด
วาสนา
FC นั่นล่ะ
บุ
กำนันสิฮู้อยู่
ญวาสนาตัวหลายเรื่องว่าสิได้ออกแนวสิ พุ่นน่ะเพิ่นมาสร้างภาพเพิ่นมาตั้งแต่
ได้นี่ เอาขึ้นมาอีกเหรียญกาตัวนี้
เอาขึ้นไปหลาย เพิ่นมาตั้งแต่เอียงละ101พุ่นนี่ ให้แม่นๆเด้อหัวหน้าเพิ่นสิได้นำมาถวาย สิ่งของอันใดอยากได้ก็สิได้อยู่ได้กินได้เอาแต่ของกินเนี่ยเฮาไปเฮ็ดต่อเฮียน ไปเฮ็ดไว้ก็บ่อยู่เที่ยดอกเจ้าน่ะ หาแต่เมียน้อย เด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าไร่เจ้านาเจ้าหัวเจ้าสวนผีสางนางไม้ผู้ไตหงไตหา ตายฟ้าผ่าตายต้องกลมรถขวมตายม่วนละมีหลายเจ้าไม้เจ้าเก่าสิที่ตรงนี้ล่ะเพิ่นว่า ศักดิ์สิทธิ์เก่าบนตามันลือมีหูทิพตาทิพหูแก่นตาใส มื้อนี้อาจารย์ถนอมก็พร้อมญาติพี่น้องทุกผู้ทุกฝ่ายมามื้อนี้บ่ได้มาคมมาง่าบ่ได้มาลบมาลู มาขอเลขขอเบอร์เด้อมาขอเลขขอเบอร์นำที่ออกวันที่1เลขลางขอหลักหน่วยหลักสิบขอหลักหน่วยหลักสิบเลขลาง2 ตัว รางวัลที่1ขอหลักหน่วยหลักสิบจักร้อยให้แม่นแม่นให้ถึกๆถ้าให้ถึกให้แม่นผู้ขาข้อบาข้อบน เราให้ไข่ตัวพร้อมหัวหมูสิมาถวายผ้าเก็ดสีมาผูกให้พร้อม ว่าถ้าให้ถือผีตัวใดมีความรู้เลี้ยงเลขเลี้ยงเบอร์สิออกว่ามันออกถือออกแม่นให้มาได้ยินเสียงเรียกเสียงเชิญแล้ว เอื้อนมามือนี้ก็มีของมาเส้นไหวมีข้าวต้มขนมมีกล้วยมีน้ำหวานข้าวหวาน น้ำมะพร้าวน้ำอมฤตน้ำแดงมาถวายฮอดหม่องฮอดบอนเด้อเจ้าให้เจ้าหน้าก็เลย เจ้าต้นไม้ใหญ่แม่นางไม้ใหญ่หรือว่าผีผู้มันตายโหงนั่นแหละตายหาตายฟ้าผ่าตายตรงกลมผีรถขวมตาย ถ้าพวกท่านได้ยินแล้วเสียงเรียกเสียงเชิญให้มาตามคำเรียกของเชิญของผู้ขาในเด้อให้มาบอกเลขบอกเบอร์ให้มาชัดๆอย่าได้ปิดได้บังมาบอกแจ้งๆขาวๆเด้อมื้อนี้ก็ได้มาฮอดดอกจังไดก็ได้ มาปวดมาผายเด้ออย่าได้ปิดได้บังเด้อ โอ้ อาจารย์สิบ่กิ้งลงพ้นดิกันกิ้งลงไปก็กินยันไว้เด้อเอา เอาตีนยันอีหลีได้อกันว่าคือตีนยันแล้วเด้อเนาะกระตัวบอกเนาะบ่ได้ไว้ล่ะ มือนี้เป็นมือแก่งกลางปังได้เห็ดเหล็กมากมือนี้ แก่งอีหลีมือนี้ มาหอดมาถึงได้แล้วเพิ่นก็จะได้รูปได้ภาพจะได้เสียงจะได้สินจะเขียนเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาพี่สางนางใหม่มีโตมีตนมาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เพิ่นเห็นบอกเลขบอกเบอร์จริงๆมันแม่นรวดมือนี้ มาแล้วอย่าอยู่ซาเด้อเขาไม่ไกลเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปสิริสิขรัตเพจันตวิเขวิมาเมทีเปรเถยคาเมครุคณะวะหเนเคหะวัตุมิเกเต ภูมิมาจันตุเทวาชระธระอิสเมภคาติสันตาสันติเกยังมุนิวาระวจนังสาโตเมสุนันตุ ธัมมัตตวนกาโรยัมทันตาธัมมัตตนกโรยัมทันตาธัมมัตตวนกาโรอะยัมปทันตา ขอเชิญเทพเจ้าเราเทวดาทั้งทิศที่พ้นจงเสด็จมาเป็นสักขีพยานในพวกผู้ขาได้เด้อมื้อนี้มาขอเลขขอเบอร์ น้ำผีสางนางไม้น้ำเจ้าปู่เจ้ายาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าต้นไม้ใหญ่มึงนี่ล่ะเพิ่นว่ามีเลขมีเบอร์ให้เลขให้แม่นคิวอีหลี ได้บาได้บนเพิ่นไว้แล้วให้แม่นแม่นถ้าให้ถือให้แม่นผู้ขาสิพาพี่พาน้องพาลูกศิษย์ลูกหาญาติพี่น้องทั้งหลายมาเลี้ยงมาเกียน้ำมาให้ถวายหอนหมองหอนบอน ขอเลขเพิ่น เลขล่างขอหลักหน่วยหลักสิบ รางวัลที่ 1 ก็ขอหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย ให้แม่นๆ ถ้าให้ถืกอยู่ โอ้ย สินำมาเส้นขึ้นไหว้เลย ปุกปุกสารพัดกูจะปุกปุกพุ่มในทีปุกปุกฮานี่กูปุกดาบทสีที่ผงปุกมันถูหลายของคำพี่กูจะปุกพุทธิสีก็ได้คนที่จะออกจากพระโอษฐ์ทุกพี่หมดพี่พยาทุกเทวดาและพระอินทร์พระพรหมพระยมและประการ อมปุกมาปุก อมปุกปุกสารพัดกูจะปุกปุกพุ่มจะปุกปุกฮารีกูจะปุกดาบทสีที่ผงปุกปุกมันถูหลายของคำพี่กูจะปุกพุทธิสีก็ได้คนที่จะออกจากพระโอษฐ์ที่สีพยามันยา พวกเทวดาและพระอินทร์พระพรหมและยมและประการ อมปุกมาปุก อมปุกสารพัดกูจะปุกปุกพุ่มจะปุกฮารีกูจะปุกดาบทสีที่ผงปุกมันถูหลายของคำพี่ กูจะปุกพุทธิสีก็ได้คนที่จะออกจากพระโอษฐ์ ปุกผีพระโมทผีไพ่มันยา ปุกทั้งเทวดาและพระอินทร์พระพรหมพระยมและประการ ขอให้ลุกให้ตื่นด้วยเถิด ได้ยินเสียงเรียกเสียงเตือน ขอให้ตื่น ขอให้ลุกให้ตื่นเด้อ มาเปลี่ยนเบอร์กับเบอร์ก็ได้มารับจากไหว้นำพวกผู้ขาซะ รับแล้วก็ให้เลขเบอร์นี้เด้อ จังใดก็ได้ แม่นๆ ไปบังเด้อ จังใดก็ได้ สมต่อวันตามันเด้อ เด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศีล ทาทรงมือ ไสยะทรงกาตัด พุทธทรงสวาหะ พุทธังทรงเยสุสุสวี ธัมมังทรงเยสุสุสวาอิ นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศีล ทามือ ไสยะทรงกาตัด พุทธทรงสวาหะ พุทธังทรงเยสุสุอิ ธัมมังทรงเยสุสุอิ สังฆังทรงเยสุสุสวาอิ นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศีล ทามือ ไสยะทรงกาตัด พุทธทรงสวาหะ พุทธังทรงเยสุสุอิ ธัมมังทรงเยสุสุอิ สังฆังทรงอิสวะสุสุสวาอิ สุมะสะ พุทธังญาณสัมยุตตัง เลขันติ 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 พุทธังญาณสัมยุตตัง เลขายันติ พุทธังญาณสัมยุตตัง เลขันติ พุทธังญาณสัมยุตตัง เลขันติ พุทธังญาณสัมยุตตัง เลเต บัวขนุไม่จัง อันจำนานะนมอมสีโลกนุโลกปดาโลสารต่อเพียงข้าพเจ้าอะระหันต์บัวพระเจ้าขนุไม่จัง อังจำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงเจ้าจับยาลานานะขนุไม่จัง จำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสังขันต่อเพียงเจ้าตามสัญญาอะระหันต์บัวขนุไม่จัง อังจำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงเจ้าจับยาลานานะขนุไม่จัง จำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงเจ้าจับยาลานานะขนุไม่จัง อังจำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงเจ้าจับยาลานานะขนุไม่จัง จำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงเจ้าจับยาลานานะขนุไม่จัง อังจำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงเจ้าจับยาลานานะขนุไม่จัง จำนานะโนโนนม บัวขนุไม่จัง จำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงเจ้าจับยาลานะขนุไม่จัง จำนานะโนโนนมสี
มันสูงมัน
มุนปูมุนมุนปู ปูมุนปูมุน มุนก็น้อย โอ้ค่อยๆเด้อปูเด้อ
ว่า ยัง
ลูกหลานเอิ้นมาขอเลขปู
โอ้โอ้ย
เลขรางวัลที่หนึ่งสามตัวปู
โอ้ โอ้
ตัวใดบอกนี่ปูเอ้ยโปรดภายนี่
เอ๊ะหาตัว
เลขล่างเด้ปูสองตัวเด้
ตีหนึ่ง
ตัวใดก็
ตีหนึ่ง
ถือแค่ตัวปู
ถือกเนาะ
โอ้ เฮ้ย
ปูถ้าถือปูอยากได้หยัง
เอามาเลยแนวกูมาขึ้นเราเว้ย
โอ้เออเอา
ได้ ปูได้เอามาให้เอามาให้
ขอแตะวันมันถือกเด้อ
เอา
มันถือกแล้วลูกหลานที่น้ำมาให้
เอาเลยเอาเลย
เออเอา
ลาเด้อปูเด้อลาเด้อ ลาเด้อปู
เอา มาขอเลขปู
โอ้โอ้ย
เลขรางวัลที่หนึ่งสามตัวปู
โอ้ โอ้
ตัวใดบอกนี่ปูเอ้ยโปรดภายนี่
เอ๊ะหาตัว
เลขล่างเด้ปูสองตัวเด้
ตีหนึ่ง
ตัวใดก็
ตีหนึ่ง
ถือแค่ตัวปู
ถือกเนาะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย